คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชม ดูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โรงแรมแชงกรีล่า ไอคอนสยาม มีศาลเจ้าด้านล่าง มีตึกเก่า สวยๆครับอาคารเก่า บ้านหลังคายังเป็นกระเบื้องอยู่เลยนะครับ รถไฟฟ้าผ่านด้วยครับ ผมลงมาจากสะพาน สาทรนะครับหรือสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับผมจากฝั่ง เขตคลองสานนะครับผมมาเขต บางรักนะครับผมแล้วก็สาทรเนาะทางด้านนี้ด้านที่มีชี้นี่เป็นเขตบางรักพอด้านนู้นครับที่มีปั๊มเอสโซ่ครับเป็นเขตสาทร นะครับผมสาทรเหนือกับสาทรใต้ก็คือพูดง่ายๆว่าแค่คนละฝั่งถนนก็เป็นคนละเขต ของกรุงเทพแล้วนะ สาทรสุรศักดิ์ โอ้เงาวิ้งวิ้งนะครับตึกสวยมาก ตึกชาร์เตอร์สแควร์ นะครับ เอาใช่โรงแรมอีสทิน นะครับผมเยื้องสุรศักดิ์นะครับ อาคาร AIA สาทรเหนือ นะครับ โรงแรมโหมด สาทรโมเทล โรงแรมโหมดสาทรนะครับแล้วก็อันนี้ครับ ฝรั่ง นี่ครับโรงเรียนเทพคริสเตียนวิทยาลัย นะครับหรือว่า BCC นั่นเอง นะครับ ข้ามมาเป็น โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ นะครับ แล้วก็ ไบเออร์นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น สถานทูตพม่า อันนินสาทร12สาทรตอน12นะครับ นี่ครับโรงแรม W นะครับ อนุบาลชวนชื่น ข้างหน้าก็เป็นประมาณ ครับก็ประมาณนี้ครับ